Hi students, welcome back ค่ะ มาเฉลยกันเลยเนาะข้อสอบในเรื่องของ participle ว่าทำกันได้กี่คะแนนกันบ้าง ข้อหนึ่งค่ะจุดๆ in the pool comma มาถึงก็ comma เลย ต่อด้วย Timothy got a cramp in his calves โอเค ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นอะไรดีนะคะ ข้างหลังตามมาด้วยประโยคใช่ปะ Timothy ตะคริวกินที่น่องของเขา ข้างหน้าจะเป็นอะไรดี in the pool when swim swimming to swim แล้วก็ swam แน่นอนค่ะ อันนี้ก็ต้องตอบอะไรคะ swimming นั่นเองนะคะ swimming ing เป็นอะไรคะ present participle ทำเองนั่นเองนะ verb ing หมายความว่า swimming มาขยาย Timothy นะคะ ก็ Timothy เขาเป็นประธานของประโยคนี้ใช่ปะ Timothy ว่ายน้ำเองหรือถูกว่ายน้ำอ่ะ เขาเป็นคนเขาว่ายน้ำเองได้ใช่ไหมเพราะ Timothy เป็นคนว่ายน้ำนั่นแหละนะก็เป็นกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระ Timothy ก็เกิดตะคริวกินที่น่องเข้ามานะคะ อยู่ดีๆก็ตะคริวกินน่องเนาะตอนว่ายน้ำนะคะ ต้องคอยระวังให้ดีเนาะเรื่องพวกนี้ ข้อ 2 ค่ะ Also sea stars move by using tiny tube feet จุดๆ the underside of their bodies โอเค อีกทั้ง sea star sea star คืออะไรคะปลาดาวทะเลนั่นเองเนาะปลาดาวทะเลนะคะ เคลื่อนไหวก็คือเคลื่อนย้ายไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ โดยการใช้ tiny tube feet ก็คือโดยการใช้เท้ายาวๆเล็กๆของมันเนาะแล้วก็จุดๆ the underside of their bodies อยู่ข้างใต้ด้านข้างลำตัวของมัน โอเค มีอะไรบ้างที่มาเติมตรงนี้ได้ มี are locating in located on that is located on which locate at อันนี้ตอบอะไรดีคะ แน่นอนคำนี้ก็ต้องมาขยาย feet เท้ายาวๆเล็กๆของปลาดาวทะเลที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะเท้ายาวๆเล็กๆ ตรงนี้เอาอะไรขยายดีคะ อันนี้ก็ควรจะเป็น located on นะคะ ใช้ past participle ขยายเท้ายาวๆเล็กๆของน้องปลาดาวทะเลนั่นเองนะคะ ก็คือซึ่งถูกติดตั้งอยู่ใต้ลำตัวของมันนั่นเองนะคะเพราะว่าข้อที่เหลือมันไม่โอเคเลยเนาะ are locating verb to be ตามด้วย verb ing อันนี้เป็นกริยาแท้เลยใช่ไหมตาม present continuous ได้ไหมล่ะ ไม่ได้ มันจะเป็น verb ไม่ได้นะคะ เพราะข้างหน้ามี verb ยัง มี verb แล้วมีกริยาแท้คือคำว่า move เคลื่อนไหวนั่นเองนะคะหนึ่งประโยคต้องมีประธานหนึ่งตัวกับกริยาแท้แค่หนึ่งตัว จะมีกริยาแท้สองที่ไม่ได้นะคะ ถ้ามีกริยาอีกที่หนึ่งต้องเป็นกริยาที่เป็นตัวขยายทำหน้าที่ขยายเท่านั้น นะ ตรงนี้มันเป็นกริยาหลักเลย เพราะงั้นตอบข้อหนึ่งไม่ได้นะคะ ข้อ 3 ก็เช่นกัน that is located on that that เอาไว้ทำอะไรคะ who which that เอาไว้ขยายคำนามใช่ปะ ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้า อาจจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้หมดเลยใช่ไหม อันนี้อยู่ในเรื่องของ อะไรเอ่ย เรื่องที่แล้ว relative clause นั่นเองนะคะ ดีมากสำหรับคนที่ตอบถูก ข้อนี้ก็เกือบจะได้แล้วนะคะ แต่ทว่า is located อ่ะถูกกระทำเหมือนกันใช่ไหมถูกติดอยู่มันคล้ายๆกับข้อ 2 เลย แต่ทำไมไม่ได้ เพราะใช้ is ไง ข้างหน้าคืออะไรลูก feet feet คือเท้าใช่ไหม feet เป็นคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์เหรอคะ feet คำนามพหูพจน์เนาะ ถ้าเอกพจน์ต้องเป็น foot ใช่ไหมถ้าเท้าเดียวใช้ foot หลายเท้าใช้ feet อันนี้มันหลายเท้าค่ะลูก หลายเท้าก็ต้องใช้ are สิไม่ใช่ใช้ is อย่างนี้ก็เลยผิดนะคะ อันนี้ผิดในเรื่องของใช้ verb เอกพจน์พหูพจน์ไม่เข้าคู่กันเนาะ เรื่อง subject verb agreement นะคะ ส่วนนี้ which locate at ซึ่งตั้งอยู่ตรง ซึ่งตรงนี้โอเค ซึ่งขยายข้างหน้าที่เป็นสัตว์สิ่งของได้ใช่ไหมแต่ locate หมายความว่าเท้ามันตั้งเอง เท้าของน้องปลาดาวอะค่ะ มันไปตั้งอยู่ในนั้นเองเหรอ มันเดินกระดึบกระดึบแล้วไปตั้งอยู่ข้างในแบบข้างๆเราตัวมันเองเงี้ยนะ ไม่ได้ มันต้องถูกตั้งอยู่ใช่ไหมคะ มันเกิดมาแล้วมันก็ถูกเท้ามันก็ถูกอยู่ตรงนั้นแล้วอะ เพราะงั้นต้องเป็น located ค่ะ นะ เท้าถูกประกอบติดอยู่ข้างใต้ลำตัวมันตั้งแต่เกิดแล้ว ตอบข้อ 2 ค่ะ ต่อไป the merchandise merchandise แปลว่าสินค้านะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาหน่อยเนาะ เผื่อบางคนอยากจะยังไม่รู้ merchandise สินค้านะคะ จุดจุด you is of high quality เนาะ สินค้าที่อะไรไม่รู้ คุณภาพสูงมาก โอเค มี offered to offer offers แล้วก็ offering ทีนี้จะเป็นอะไรดีนะคะ ที่จะมาขยาย คำนามข้างหน้า อะไรจะมาขยายสินค้าข้างหน้าตรงนี้ดี จุดจุดจุด you เนี่ย ถามว่าทำไมตรงนี้ต้องเป็นส่วน ขยาย ทำไมเป็นกริยาไม่ได้ทั้งๆที่แต่ละข้อมันดูเหมือนจะเป็นกริยาหมดเลยใช่ปะเพราะประโยคนี้มีกริยาแล้วนั่นเอง นะคะ ก็คือ is นะประโยคนี้มี is เป็นกริยาหลักของประโยคนี้แล้ว เพราะงั้นตรงนี้ต้องเป็นได้แค่ส่วนขยายนะจ๊ะ โอเค อันนี้จะเอาเป็นอะไรดีคะ สินค้า Offer แปลว่าเสนอใช่ไหมแต่ละข้อแปลว่าเสนอ สินค้า ที่ถูกเสนอให้คุณ หรือสินค้ามันเสนอตัวเองให้แก่คุณคะ สินค้ามันเป็นสิ่งของถูกปะมันจะนำเสนอตัวเองให้กับคนเรามนุษย์เราไม่ได้นะคะ มันไม่มีชีวิต มันจะไปเสนอตัวเองให้กับใครไม่ได้ มันก็ต้องถูกเสนอถูกปะก็ต้องเป็น past participle verb ช่องที่ 3 ก็ตอบข้อนี้เลย offered นะคะ ก็เป็น the merchandise offered you เป็นแบบ past participle เนาะ ถูกเสนอนั่นเองเนาะ สินค้าที่ถูกเสนอให้แก่คุณเนี่ย มันคุณภาพสูงมากเลยนะ นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่เหลือก็คือตกกระป๋องไปไม่ได้นะคะ ข้อ 4 We learn to write by following a particular style of writing แล้วก็ comma จุดๆ as a copybook พวกเราเรียนรู้ที่จะเขียนโดยการอะไรคะ โดยการทำตาม สไตล์การเขียนบางอย่าง แล้วก็จุดๆๆว่า สมุดคัดลายมือนั่นเองนะคะ copy book ก็คือสมุดคัดลายมือนะ Copy คือทำตามใช่ไหม copy book ก็คือหนังสือที่เอาไว้ที่เราเขียนคัดลายมือตอนเด็กๆตอนอนุบาลนะลูก โอเคค่ะ อันนี้ อยู่ด้านหลังเลยเนาะ ประโยคนี้มีกริยายัง มีกริยาแล้วก็คือ learn นั่นเองเนาะ เรียนรู้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นกริยาแท้ we ก็เป็นประธานเนาะ learn ก็เป็นกริยา มีประธาน มีกริยาแท้ มีกริยาหลักแล้ว ตรงนี้ก็เป็นได้แค่ส่วนขยายเนาะ ที่ต้องมาขยายคำนามข้างหน้ามัน โอเค ข้างหน้าคือ สไตล์การเขียนใช่ไหมคะ การเขียนตามสไตล์การเขียนบางอย่าง ต้องมาขยายอะไรล่ะ ข้างหน้า สไตล์การเขียน แต่ละข้อคืออะไร known new that known แล้วก็ knowing รู้ใช่ไหมแต่ละข้อคือรู้ สไตล์การเขียนมันสามารถรับรู้อะไรได้ไหมคะ ไม่ได้ มันไม่ใช่คนใช่ปะมันก็ต้องถูกรู้ใช่ไหมคะ ถูกรู้ก็ต้องเป็น past participle verb ช่อง3นั่นเอง ก็ต้องเป็น known นั่นเองนะคะ known as a copybook นั่นเอง ก็จะได้เป็นพวกเราเรียนรู้ที่จะเขียนโดยการเขียนตามสไตล์การเขียนบางอย่างนะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันว่าสมุดคัดลายมือนั่นเองนะคะ มันจะ ไปรู้จักใครไม่ได้ใช่ไหมสไตล์การเขียนมันต้องเป็นที่รู้จักถูกรู้จักนะคะ ก็ตอบ known เป็น past participle ไปนะคะ ต่อไปข้อ 5 new research งานวิจัยชิ้นใหม่เนาะ research งานวิจัย งานวิจัยชิ้นใหม่คอมมาจุดๆ in both Europe and the USA แล้วก็คอมมาปิด อ่ะคอมมาเปิด จนถึงคอมมาปิด ตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้ในคอมมาเปิดถึงคอมมาปิดเป็นแค่ส่วนขยายนั่นเองเนาะ อันนี้เคยสอนไปแล้วในเรื่องของrelative clause นะคะวิดีโอชุดก่อน โอเค ตรงนี้ต้องเป็นส่วนขยายอยู่แล้วแหละงั้นเอาไหนดีคะ งานวิจัยชิ้นใหม่ต้องมาขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เนาะ มีอะไรบ้าง carry out carry out which carried out was carried out carry out แปลว่าจัดทำเนาะ จัดทำขึ้นมากระทำขึ้น จัดทำขึ้น อันนี้งานวิจัยสามารถทำตัวเองได้ไหมลูก งานวิจัยมันเป็นกระดาษใช่ปะเป็นข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ อยู่ดีๆ มันก็เปิดคอมมาวิจัยงานตัวเองอะไรได้ปะไม่ได้ มันต้องถูกจัดทำขึ้นใช่ไหมคะ ถูกกระทำอีกแล้วก็ต้องเป็น past participle บวกช่อง 3 ก็ตอบข้อ 1 เลยนะคะ โอเค ก็ต้องเป็น carried out แบบนี้นะคะ งานวิจัยซึ่งถูกจัดทำขึ้นทั้งในยุโรปและอเมริกานั่นเองนะคะ Suggest that excessive internet use can cause depression ระบุว่าการใช้อินเทอร์เน็ตมากเกินไป สามารถก่อให้เกิดโรคซึมเศร้าได้นะโอเคงานวิจัย carried out ที่ถูกจัดทำขึ้นนะคะ ข้อที่เหลือไม่ได้เนาะ เพราะ carry out ตรงนี้ก็เป็น present นะคะ participle เนาะตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็น present simple สิ ถ้า present participle อันนั้น verb ing แล้วเนาะ carry out ตรงนี้เป็นกริยาช่องหนึ่งธรรมดาเลยนะคะ เป็นกริยาหลักได้ไหม ไม่ได้ เพราะตรงนี้ต้องเป็นส่วนขยายสิ มีคอมมาเปิดแล้วคอมมาปิดก็บอกอยู่ว่าเป็นส่วนขยายนะกริยาหลักของประโยคนี้อยู่นี่ค่ะ suggest เนาะ ตรงนี้แหละเป็นกริยา new research งานวิจัยเป็นประธานนะ ตรงนี้จะเป็นกริยาแท้ไม่ได้นะคะ เพราะงั้นข้อ 2 ที่เป็น present simple แล้วก็ข้อ 4 was carried out ถูกจัดทำเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันเป็นกริยาหลักใช่ไหมก็ต้องตัดออกอีกเหมือนกันนะคะ เพราะ 2 ข้อนี้เป็นกริยาแท้นะ จะทำเป็นส่วนขยายไม่ได้ มันเป็นกริยาแท้ ส่วนข้อ 3 ก็เหมือนจะได้เนาะ which เอาไว้เป็นส่วนขยายใช่ไหม who which that which ขยายข้างหน้าที่เป็นสิ่งของด้วยนะงานวิจัยก็เหมือนจะได้ แต่ข้างหลังมันตามหลังด้วยกริยาแบบไหนล่ะ carried out carry out แปลว่าจัดทำขึ้นใช่ไหมงานวิจัยมันจัดทำเองได้ปะล่ะ ไม่ได้นะคะ carry out ตรงนี้เป็น verb ช่องที่ 2 เป็นแบบ past simple ธรรมดานะคะ ตรงนี้เป็น past simple tense ธรรมดานะ ซึ่งจัดทำขึ้น มันหมายความว่าซึ่งงานวิจัยเนี่ยมันได้จัดทำตัวเองขึ้นนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เนาะงานวิจัยผีสิงเราถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะจับทำเองไม่ได้ลูก ก็ต้องตอบข้อ1ค่ะ ตรงนี้จะเป็น carry out ที่เป็น verb ช่องที่ 3 ต้องแยกให้ออกนะ ถ้าอยู่ดีๆเป็น verb ed ขึ้นมาเลย แล้วไม่มี who which that ข้างหน้า หมายความว่าไอตรงเนี้ย ed ตรงเนี้ยเป็น verb ช่องที่ 3 นะ แต่ถ้ามี which อยู่ตรงเนี้ยข้างหน้า verb ed verb ed ตรงนี้จะเป็น verb ช่องที่ 2 นะจ๊ะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 Those girls prefer nightclubs แล้วก็ comma เนาะ joining the long queues of people จุดจุดจุด to get in and dance the night away โอเค ประโยคนี้มีอะไรบ้าง waiting who waits who is waiting แล้วก็ who are waited โอเค แต่ละข้อเป็นอะไรคะ ส่วนขยายหมดเลยเนาะ เริ่มจากที่ waiting ขึ้นมาก็เป็น verb ing เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น present participle เนาะ หมายความว่า รอเองหรือถูกรอ รอเองเนาะคำนามที่ขยายนั้นรอเอง ย่อว่า present party แล้วกันเนาะ present participle who waits โอเค who เอาไว้ขยายคำนามที่ข้างหน้าเป็นคนใช่ไหม แล้วข้างหลังก็ตามด้วยกริยานะคะ แต่คำนามข้างหน้าตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย people ใช่ปะ ผู้คน ผู้คนแสดงว่าคนเดียวหรือหลายคนนะลูก หลายคนกริยาเติม s เหรอ ไม่ใช่นะคะกริยาเติม s มันเอาไว้ใช้กับเวลาที่ประธานข้างหน้าเป็นเอกพจน์คนเดียวสินะอันนี้ก็ผิด ผิดในเรื่องของ tense นะ ข้อ 3 who is waiting อ่ะ เหมือนกัน ข้างหน้าเป็น people ผู้คนมากมายใช้ is เหรอ <laughs> ไม่ใช่ มันต้องใช้ are สิ ต้องเป็น who are waiting ก็ผิดอีก ต่อไป who are waited อ่ะ คราวนี้ are สักทีเนาะ who are waited แต่อันนี้เป็น verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 มันคืออะไรคะ ถูกกระทำใช่ปะ ผู้คนที่ถูกรอ ผู้คนเขารอเองไม่ได้เหรอลูก ทำไมต้องถูกรอ คนเรารอเองได้ใช่ปะ เราเป็นคน คนรอเองได้ ไม่ต้องถูกรอนะคะ เพราะงั้นก็ผิดอีก ต้องเป็นข้อ 1 เนาะ waiting เพราะว่าคนเราเรารอเองได้นะคะ มนุษย์เราสามารถกระทำกิริยาต่างๆเองได้เมื่อเป็น waiting นะคะ ผู้คนรอเองเนาะ ก็จะได้เป็น those girls prefer nightclubs เด็กผู้หญิงพวกนั้นชอบ nightclub กันมากกว่าเนาะ Joining the long queue of people ก็คือเข้าไปร่วมจอยคิวยาวๆนะคะ ของผู้คนที่กำลังรอเข้าไปข้างในแล้วก็เต้น dance กันตลอดทั้งคืนนะ ไปข้อ 7 The bicycle route passes by historic landmarks along with beautiful road จุดจุด on the order of the king in 1899 โอเคค่ะ แต่ละข้อมี building, built, which is building, was built โอเค อันนี้มีทั้งส่วนขยายแล้วก็กริยาแท้ใช่ไหม ก็ต้องมาดูว่าข้อ 7 มีกริยาแท้ยัง The bicycle route เส้นทางจักรยานเป็นประธานเนาะ subject pass เติม es เลย อันนี้ก็เป็นกริยานั่นเองนะคะ ผ่านเนาะ โอเค มีประธานแล้ว มีกริยาหลัก มีกริยาแท้แล้ว เพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นส่วนขยายเนาะ ต้องเป็นส่วนขยายแล้วแหละ ที่มาขยายคำนามข้างหน้าก็คือ road นั่นเองนะคะ ถนน beautiful road ถนนที่สวยงาม โอเค ข้างหน้าเป็นส่วนขยายเนาะ แสดงว่าก็ต้องตัดข้อ C ออก was built นะคะ เพราะอันนี้เป็น verb to be ตามด้วยช่องที่ 3 ใช่ปะมันเป็น passive voice แบบ past simple ด้วยใช้ was ถูกสร้าง อันนี้มันได้เป็นแบบกริยาหลักกริยาแท้เท่านั้นเนาะ ส่วนข้อที่เหลือเนี่ย building present participle เนาะ แสดงว่าอันนี้มันสร้างเอง ถนนมาสร้างตัวเองได้ปะ ถนนผีสิงแล้ว อยู่ดีๆก็จอบพลั่วอะไรมาสร้างตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ไหวมั้ง ตัดออกนะคะ ถนนมาสร้างตัวเองไม่ได้นะ มันสร้างเองไม่ได้หรอก มันต้องถูกสร้างสิ โอเค built อันนี้เป็นอะไรคะ past participle แล้วใช่ปะ verb ช่องที่ 3 โอเค ถนนสวยงามที่ถูกสร้างได้ปะถนนถูกสร้าง ถนนที่ถูกสร้างได้ ก็ตอบข้อ 2 เนี่ยแหละนะ เพราะถนนมันต้องถูกสร้างสิ ไม่ใช่สร้างเองนะคะ ถนนที่สวยงามถูกสร้างขึ้น จากคำสั่งของพระราชาในปี 1899 เนาะ ข้อ 3 ก็ไม่ได้ถึงแม้จะใช้ which ขยาย สิ่งของข้างหน้าข้างก็ตามนะคะ เพราะอันนี้ตามด้วยล่ะ is building verb to be ตามด้วย ing ก็เป็น present continuous แบบ active voice ธรรมดานะคะ ก็คือกำลังก่อสร้างเอง อยู่ดีไม่ใช่ถูกสร้างเนาะ อันนี้หมายถึง is building กำลังสร้างเอง ถนนสร้างตัวเองไม่ได้ลูก มันต้องถูกสร้าง งั้นตอบข้อ 2 นะคะ ไปข้อ 8 ค่ะ Killing by a car accident, comma Jennifer couldn't have a chance to meet her family again. ประโยคนี้แบบดราม่าสุดๆ ไปเลยสงสารมาก สงสารเจนนิเฟอร์จุง โอเคค่ะ ประโยคนี้เป็นข้อสอบ error เนาะ ตรงไหนคะที่ผิดแกรมมาอ่ะ มาถึงก็ killing เลยใช่ไหม by a car accident แล้วก็ comma มาถึงก็เป็น Participle phrase เลยใช่ไหมวลี participle เลยนะคะ เราข้างหลังคอมมาก็เป็นประโยคที่ตามมาด้านหลังเนาะโอเค ขึ้นต้นด้วยวลี participle แสดงว่ามาขยาย ประธานที่ตามมาในประโยคด้านหลังก็คือเจนนิเฟอร์นั่นเองเนาะ เจนนิเฟอร์ killing คือ present participle แสดงว่า เขาเจนนิเฟอร์เขาตายเองหรือว่าถูกฆ่าตายคะ เจนนิเฟอร์เขาถูกฆ่าตายโดยอุบัติเหตุทางรถยนต์สิก็เขาบอกอยู่ว่าโดยอุบัติเหตุทางรถยนต์ แสดงว่าต้องเป็นถูกฆ่าตายโดยอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ เพราะงั้นก็ตอบข้อหนึ่งนี่แหละผิด เพราะเขาเจนนิเฟอร์เขาไม่ได้ฆ่าตัวตายนะคะเขาไม่ได้ตายเองเขาถูกฆ่าตายโดยอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็ต้องเป็น killed เติม ed เนาะเป็น verb ช่องที่3เนาะแก้เป็น past participle ไปนะคะ โอเคอันนี้ต้องเป็น past participle เนาะ killed by a car accident ถูกฆ่าตายโดยอุบัติเหตุทางรถยนต์เจนนิเฟอร์ก็เลยไม่สามารถมีโอกาส have a chance ถูกแล้วเนาะเพราะ could เป็น modal verb นะคะตามหลังด้วย have ที่เป็นinfinitive ของ verb to have ก็ถูกแล้วเนาะ have a chance โอกาสก็ถูกแล้วเป็นคำนาม ไม่สามารถมีโอกาสที่จะพบกับครอบครัวของเธอได้อีกครั้งนะเขาตายแล้วนั่นเองนะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ Building along the river a decade ago comma มาอีกแล้วแสดงว่าตรงนี้ก็เป็น present participle นะคะเป็นวลีแบบ present participle นะคะ building ing ข้างหลัง comma ก็ตามด้วยประโยคเนาะ These charming buildings are still famous among the tourists โอเค มาดูตรงนี้ก่อน อันนี้ participle ขึ้นต้นก่อน แสดงว่ามันทำหน้าที่ขยาย ประธานนะคะ ในประโยคที่ตามมาด้านหลังก็คือ these charming buildings ตึกต่างๆที่สวยงามเหล่านี้นั่นเองเนาะ โอเค ตึกประธานคือตึกใช่ไหมคะ ตึกที่สวยงามเหล่านี้ หลายตึกด้วย ตึกที่สวยงามเหล่านี้ building ing present participle แสดงว่าตึกมันสร้างเองอะสิ ตึกที่สร้างเองเหรอคะ ตึกมันสร้างตัวเองได้ไหมลูก <laughs> เอาปูนซีเมนต์มาโบกตัวเองเลยอย่างนี้ ไม่ได้นะ ตึกมันสร้างเองไม่ได้ ตึกมันต้องถูกสร้าง เพราะงั้นก็ต้องผิดที่ ข้อหนึ่งนั่นแหละ building ต้องแก้เป็น past participle เนาะ เป็น verb ช่องที่ 3 ก็คือ built นั่นเองนะคะ แก้เป็น built ช่อง 3 ซะ เป็น past participle จะได้เป็น ตึกที่มีเสน่ห์เหล่านี้นะคะ ที่ถูกสร้างอยู่ตามริมแม่น้ำหลาย ประมาณทศวรรษก่อนเนี่ย10 ปีก่อนนั่นเองเนาะ are still ยังคงนะคะ are ใช้เป็น are เพราะว่าประธานข้างหน้าเป็น building เติม s ตึกหลายตึกก็ถูกแล้วเนาะ ประธานพหูพจน์กริยาก็ใช้พหูพจน์ใช้ are are still famous ยังคงมีชื่อเสียง famous มีชื่อเสียงเป็น adjective นะคะ อยู่ข้างหลัง verb to be ก็ถูกแล้วเนาะ adjective อยู่หลัง verb to be among ท่ามกลาง ท่ามกลางเหล่านักท่องเที่ยวก็ถูกแล้วเนาะ เพราะ among ท่ามกลางเอาไว้ใช้กับระหว่างคน3คนขึ้นไปนะ ข้อ10 talked on the telephone in the office all the time comma โอเค มาถึงก็ talk เติม ed เป็น verb ช่องที่ 3 เลยเนาะ จนถึง comma ตรงนี้ก็เป็นวลี participle แบบ past participle นั่นเองเนาะ ก็แสดงว่าทำหน้าที่ขยายประธานที่ตามมาในประโยคด้านหลังก็คือ นาตาลีนั่นเองนะคะ นาตาลี was scolded by her strict manager โอเค นาตาลีเขาเป็นคนใช่ไหมลูก นาตาลีเขาเป็นคน talk ตรงนี้ past participle หมายความว่านาตาลีถูกคุยใช่ปะ นาตาลีถูกคุยทางโทรศัพท์ในออฟฟิศตลอดเวลา นาตาลีเขาเป็นคนเขาต้องถูกคุยหรือว่าคุยเองคะ เขาต้องคุยโทรศัพท์เองสิ ไม่ใช่ถูกคุย เพราะงั้นก็ผิดที่ตรงนี้อีกแล้วเนาะ ต้องแก้เป็น present participle ใช่ไหม talking นาตาลีต้องคุยเองสิ ไม่ใช่ถูกคุยทางโทรศัพท์ ก็เป็นนาตาลีนะคะ ที่เขาเป็นคนคุยโทรศัพท์ในออฟฟิศเองเนี่ยตลอดเวลาเลย เนาะเขาก็โดนดุโดยผู้จัดการที่เข้มงวดของเธอนะคะ โอเคแบบนี้เนาะ แก้ที่ข้อ1นะคะ เปลี่ยนเป็น present participle ซะเพราะนาตาลีเขาคุยเองได้นะคะ ไม่ใช่ถูกคุย 11 แล้ว sending by EMS comma มาถึงก็ comma เลยนะคะ อ่ะแสดงว่า sending ตรงนี้เป็นวลี participle แบบอะไรคะ ing ก็ present participle เนาะทำเอง ก็ทำหน้าที่มาขยาย ประธานที่ตามมาด้านหลังก็คือ my valuable parcels พัสดุที่มีค่าของฉันนะคะ parcels แปลว่าพัสดุนะ พัสดุที่มีค่าของฉัน อ่ะพัสดุนะคะ sending present participle หมายความว่า พัสดุส่งเองหรือถูกส่งคะ ส่งเองใช่ปะแต่พัสดุมันส่งเองได้เปล่า พัสดุมันมีขาไหมลูกเดินไปส่งตัวเอง ตามบ้านนั้นบ้านนี้เองได้ไหมไม่ได้พัสดุมันต้องถูกส่งสิ มันจะส่งเองได้ยังไงหรอ มันจะส่งตัวเองไปที่นู่นที่นู่นที่นี่ไม่ได้นะคะ ผิดที่ข้อหนึ่งอีกแล้ว ก็ต้องแก้เป็น past participle ก็คือ sent นะคะ Send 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 ใช่ไหม เปลี่ยน d เป็น t verb ช่องที่ 3 เลย sent by EMS นะคะ ถูกส่งโดย EMS นั่นเองเนาะ ถูกส่งโดย EMS พัสดุอันมีค่าของฉันนะคะ ก็เลย are safely delivered ถูกส่งมาอย่างปลอดภัยเนาะ ตรงนี้ verb ใช้ are ใช่ปะ are เพราะว่าประธาน parcel เติม s เป็นพหูพจน์ เพราะงั้น verb to be ก็ใช้ are ถูกแล้วเนาะ แล้ว verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ก็เป็น passive voice เนาะ เพราะว่าก็ประธานเป็นพัสดุตรงนี้ มันต้องเป็นถูกส่งก็ถูกแล้ว พอพัสดุส่งตัวเองไม่ได้เนาะ ในตรงนี้ก็เป็น passive voice ถูกแล้วนะคะ ส่วน safely ตรงนี้เป็น adverb เนาะ adverb ก็ขยาย verb ขยายกริยา ก็อยู่ตรงกลางระหว่าง are กับ say กับ are กับ deliver ก็ถูกแล้ว อยู่ตรงกลางระหว่าง verb เลยนะ อยู่ตรงกลางระหว่าง verb ช่วยกับ verb แท้เลยนะคะ ถูกส่งอย่างปลอดภัย to my beloved parents in time ถูกส่งอย่างปลอดภัยไปสู่พ่อแม่ของฉันได้ทันเวลานะคะ in time แปลว่าทันเวลา ก็โอเค 12 แล้ว begin with an initial investment of only $10,000 comma มาถึงเป็นกริยา แต่คราวนี้เป็นกริยาเลยค่ะ begin เป็น verb ช่องที่ 1 ธรรมดาเลยเนาะ แล้วก็มาถึงนี่ดอลลาร์ แล้วก็คอมมาเนาะ ข้างหน้า participle มีเป็นแบบ verb ช่องหนึ่งไหมลูก ไม่มีใช่ปะเออ participle มีแค่สองแบบ คือแบบเป็น verb ing กับ verb ช่องที่ 3 ถูกปะแบบ verb ช่องที่ 1 ไม่มีนะคะมันก็ผิดที่ข้อหนึ่งอีกแล้วนะ ต้องแก้เป็นอะไรคะ ก็ต้องมาดูประธานตัวที่ตามมาในประโยคด้านหลังเนาะ ประธานคือ both of the two partners ก็คือคู่หูทั้งสองคน เป็นใครคะ เป็นคนใช่ปะเป็นคน แล้วเขา begin เองได้ปะเขาเริ่มอะไรเองได้ไหม แน่นอนเป็นคนสามารถกระทำกิริยาอะไรเองได้หมดนะคะ ไม่ต้องถูกทำ ก็ต้องเป็น beginning เนาะ แก้เป็น present participle เลยนะคะ beginning แบบนี้เนาะ beginning with with มันอยู่ของมันก็ถูกแล้ว ต้องแก้ที่ beginning เนาะ แก้เป็น present participle ซะนะคะ โอเค จะได้มาขยายประธานที่ตามมาด้านหลังนะคะ เพราะเขาสามารถทำเองได้เนาะ สามารถเริ่มต้นอะไรเองได้นะคะโอเค จบแล้วนะคะในเรื่องของ participle นะคะ เป็นไงบ้าง ได้คะแนนเท่าไหร่กัน สามารถแชร์คะแนนกันได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือสงสัยข้อไหนเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ gerund กันแล้วนะคะกริยาอะไรบ้างที่เราเจอในโจทย์แล้วต้องตามหลังด้วย gerund นะ เดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย